การที่เรา self talk แล้วไม่ได้ผล ปัจจัยหลักๆจริงๆก็คือตัวเราไม่ได้เชื่ออย่างจริงจัง ไม่ได้เชื่ออย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในประโยคที่เราพูดก็เท่านั้นเอง ข้อที่สอง เชื่อในสิ่งที่พูด การ self talk ตัวเราจะต้องเป็นหนึ่งเดียวกันกับคำที่เราพูด เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องค้นหาว่า ประโยคนี้ที่ฉันพูดออกไป ฉันเชื่อหรือไม่ ประโยค self talk ที่เราพูดจะต้องอยู่บนพื้นฐานของความเชื่อของตัวเราเอง ในการ self talk ตัวเราเนี่ยจะได้เป็นไปดั่งคำพูดแน่ๆแต่เพียงแค่ว่าเราเชื่อหรือเปล่าว่าตัวเราจะเป็นไปดังคำพูดนั้น ทุกคำพูดเป็นไปได้ แต่เราเชื่อหรือไม่ กฎแรงดึงดูดว่ากันด้วยความเชื่อ คำที่พูดเชื่อหรือเปล่าว่าตัวเราจะเป็นแบบนั้น ถ้าเชื่อใช่สิ่งสิ่งนั้นจะเกิดขึ้น ไม่ต้องรอเข้าสู่กระบวนการ ไม่ต้องรอ แต่จงเป็นเลย ตัวฉันในเวอร์ชั่นที่เป็นเศรษฐีร้อยล้าน ฉันขับรถแบบไหนนะ ฉันมีบ้านเป็นแบบไหน ครอบครัวฉันมีความเป็นอยู่ยังไง ฉันไปเที่ยวต่างประเทศหรือเปล่า ถ้าไปไปประเทศไหนกระบวนการของคำพูดไม่ได้พูดอย่างเดียว ล้วนแล้วแต่มีกระบวนการอันละเอียดละอออยู่ในนี้ในสมองของเรานะคะ ละเอียดละออมาก หนึ่งในนั้นก็คือการส่งคลื่นความถี่ขึ้นไปยังจักรวาล คำพูด self talk ก็คือการยืนยันกับจักรวาลด้วยคำพูดว่าตัวฉันปรารถนาที่จะให้ตัวฉันเป็นคนคนนี้แหละ ดังคำที่ฉันพูด ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ แต่เราเชื่อหรือเปล่าก็เท่านั้นเองสำหรับกฎแรงดึงดูดจะต้องมีความเชื่อด้วยค่ะ เราจะต้องเชื่อมั่นศรัทธาและวางใจในกฎแรงดึงดูดในประโยคนั้นที่เราพูด สิ่งนี้จะต้องควบคู่กันไปกับการฝึกด้วย สรุปง่ายๆก็คือ เลือกสิ่งที่เชื่อ แล้วนำสิ่งที่เชื่อมาพูด self talk กับตัวเองช้อปปิ้งเลยค่ะ ประโยคไหนที่เราเชื่อ แล้วเอาประโยคนั้นแหละมาพูด self talk กับตัวเอง การ self talk จึงจะได้ผล ข้อที่สองสั้นๆ ก็คือเลือกสิ่งที่เชื่อ แล้วเอาสิ่งที่เชื่อมาพูด self talk กับตัวเอง ตื่นโพร่งเลยค่ะครู ยินดีด้วยนะคะข้อที่สาม ร่างประโยค self talk ตัวครูณตอนที่ครูฝึกการ self talk ครูก็เป็นไปตามข้อหนึ่งข้อสอง แต่ไม่ได้เป็นเลยนะคะทุกคนผ่านการล้มลุกคลุกคลานมาก่อน ฝึกโน่นนี่นั่นจนตกผลึกมาตามข้อหนึ่งและข้อที่สอง ในข้อที่หนึ่งนั้นเราปรารถนาให้อะไรนะเกิดขึ้นกับตัวเรา เราต้องชัดเจนกับสิ่งสิ่งนี้ ในข้อที่สองก็คือเราจะต้องเชื่อในสิ่งที่เราพูด ประโยคที่เราพูดเราจะต้องมีความเชื่อ เมื่อได้ข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองมาแล้วให้มาข้อที่สามนั่นก็คือร่างประโยค self talk ในการ self talk เราสามารถพูดได้มากกว่าหนึ่งประโยค แต่ประโยคนั้นต้องเป็นไปตามข้อที่หนึ่งและข้อที่สองตามที่ครูสอนไปเมื่อสักครู่นะคะ ในประโยคที่เราพูดจะเป็นประโยคสั้นๆ หรือประโยคยาวๆก็ได้ ฉันทำได้ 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 แบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นประโยคยาวๆก็ได้ ในประโยคยาวๆก็ไม่ควรจะยาวมากซะจนพูดแล้วเหนื่อยไม่จบสักทีแบบนั้นก็ไม่ได้เป็นประโยคยาวๆที่เราพูดแล้วรู้สึกโอเคสำหรับเราอย่างเช่นตัวครูฉันได้อยู่ในสถานการณ์ดีๆที่ฉันพึงพอใจในทุกวันตัวครูรู้สึกว่าสั่นสะเทือนและรู้สึกว่าไม่ยาวเกินไปสำหรับตัวเองโอเคสำหรับตัวฉันเป็นแบบนั้นไม่ควรจะยาวมากถึงหนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ แบบนั้นก็ยาวไปโอเคไหมคะเอาแบบพอดีพอดีเพราะเราจะต้องพูดในทุกๆวันถ้ายาวไปเราจะเหนื่อยเหนื่อยมากเพราะยาวมากเลยอะแล้วจะท้อระหว่างทางประโยคคำพูด SelfTalk อย่างที่ครูบอกไปเมื่อสักครู่ว่าเราสามารถพูดได้มากกว่าหนึ่งประโยคแต่ก็ไม่ควรจะมากเกินไป สี่สิบห้าสิบ ประโยคเยอะนะคะเยอะมากๆเลยถ้าเยอะมากขนาดนี้เราจะท้อระหว่างทางการพูด SelfTalk เราจะต้องพูดพูดพูดจนกว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริงก็คือจะต้องมีการฝึกอย่างต่อเนื่องครูฝึกอย่างต่อเนื่องนะคะเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นจริงครูจึงเปลี่ยนไปพูดประโยคอื่นในการพูดเนี่ยไม่ควรจะเยอะเกินไปเพราะนึกถึงคนที่จะต้องพูด สี่สิบ ประโยคทุกๆวันทุกๆวันโดยธรรมชาติของมนุษย์จะเหนื่อยและท้ายที่สุดก็เลิกฝึกครูจึงแนะนำว่าไม่ควรจะเยอะเกินไปห้าประโยคถ้าเราคิดว่าพอดีสำหรับเราก็ห้าประโยคสิบประโยคถ้าเราคิดว่าพอดีสำหรับเราเราสามารถยืนระยะได้ในการฝึกจนกว่าจะได้รับสิ่งนั้นก็สิบประโยคก็ได้เราต้องมั่นใจจริงๆว่าเรายืนระยะได้เราทำได้เราพูดได้สิบประโยคนี้จนกว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริงต้องเป็นแบบนี้โอเคไหมคะสรุปง่ายๆก็คือจำนวนประโยคเอาตามที่ เราคิดว่าตัวเราสามารถยืนระยะในการฝึกได้เพราะจำเป็นจริงๆนะคะที่จะต้องพูดอย่างต่อเนื่องตัวครูบอกไม่ได้จริงๆว่าแต่ละประโยคนี้พูดมาแล้วเนิ่นนานแค่ไหนแต่มากกว่าหนึ่งมากกว่าสองแน่ๆและมากกว่าหนึ่งปีแน่ๆโอเคไหมคะลงลึกในเรื่องของการ SelfTalk ข้อที่สามก็คือร่างประโยค SelfTalk เราจะต้องชัดเจนว่าเราต้องการให้อะไรเกิดขึ้นกับตัวเราแล้วประโยคไหนที่เราเชื่อสิ่งนี้สำคัญมากในการร่างประโยค SelfTalk เนี่ยครูได้สอนเอาไว้แล้วใน อี พี ที่เจ็ดสิบเจ็ดเราจะต้องร่างประโยค SelfTalk ตามสิ่งที่เราเชื่อตามสิ่งที่เราปรารถนาที่จะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางนี้เกิดขึ้นกับตัวเราเองครูสอนไว้แล้วใน อี พี ที่เจ็ดสิบเจ็ดนะคะสามารถไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้เป็นวิธีการเขียน SelfTalk แบบง่ายง่ายมากสามารถเขียนเองได้เลยแล้วก็ได้ผลด้วยสำหรับท่านที่ไม่สะดวกในการร่าง SelfTalk ครูแนะนำว่าเข้าไปในช่องของครูมีทั้ง SelfTalk เสียงสั่งจิตไปฟังมาสักกี่ประโยคก็ได้ที่เรารู้สึกว่าว้าวประโยคเนี้ยพูดทีไรก็รู้สึกสั่นสะเทือนทุกทีจดไว้จดไว้จดไว้นำมาใช้พูดกับตัวเองได้เอาง่ายๆคือสำเร็จรูปมาแล้วก็สามารถที่จะไปหยิบจับตรงนี้แหละเครื่องไม้เครื่องมือที่ครูให้ไปแล้วมาฝึกฝนกับตัวเองได้หลายประโยคมากเลยนะคะในช่องของครูก็สามารถนำมาพูดกับตัวเองได้ในท่านที่ไม่สะดวกที่จะร่างประโยค SelfTalk ด้วยตัวเองสำหรับท่านไหนที่สะดวกก็เรียนรู้เพิ่มเติมใน อี พี ที่เจ็ดสิบเจ็ดโอเคนะคะมาถึงการ SelfTalk แบบเชิงลึกกันบ้างการพูด SelfTalk แบบเชิงลึกการพูด SelfTalk ไม่ใช่พูดไปเรื่อยพูดไปงั้นๆพูดไปอย่างงั้นเขาว่ากันว่าดีจึงพูดตามไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้การ SelfTalk แบบเชิงลึกให้ได้ผลจริงๆนั่นก็คือตัวเราเนี่ยจะต้องรู้สึกว่าตัวฉันเนี่ยเป็นคนคนนี้ได้สิ่งสิ่งนี้มาแล้วเป็นไปแล้วในตอนนี้ตัวฉันเป็นไปดั่งคำพูดนี้แล้วตัวฉันได้รับสิ่งสิ่งนี้มาแล้วตัวฉัน ได้สิ่งสิ่งนั้นมาครอบครองแล้ว ตัวฉันเป็นแบบนี้แหละ เป็นไปตามคำพูดนี้แล้วเรียบร้อยในตอนนี้ ความรู้สึกณตอนที่พูดนะคะ จะต้องรู้สึกแบบนี้ จะต้องรู้สึกว่าตัวฉันเป็นคนคนนี้แหละ เป็นแล้วในตอนนี้ฉันได้สิ่งสิ่งนี้มาแล้ว เนี่ยได้มาแล้วในตอนนี้ ได้มาแล้ว เป็นแล้ว ได้รับมาแล้ว ด้วยอารมณ์ความรู้สึกแบบนี้นะคะ ไม่ใช่พูดว่าฉันเป็นเศรษฐีเงินล้าน ฉันเป็นเศรษฐีเงินล้าน พูดไปเรื่อยแบบนี้ไม่เกิดผล เพราะครูเป็นคนคนนั้นมาแล้ว เป็นคนที่พูดไปเรื่อยมาแล้ว แต่เมื่อมาศึกษาจริงๆ จึงล่วงรู้ความลับของการ SelfTalk ว่าณตอนที่พูดจุดนี้สำคัญที่สุดว่า SelfTalk นั่นจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ จุดสำคัญที่ครูพูดถึงนั่นก็คือ เรารู้สึกกลมกลืนกับประโยคที่เราพูดหรือไม่รู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันกับประโยคนั้นหรือไม่ ถ้าเรารู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันนั่นก็คือตัวฉันกำลังรู้สึกว่าใช่ ฉันเป็นไปดั่งคำพูดนี่แหละ ฉันเป็นไปตามประโยคนี้เลย ฉันเป็นแล้วในตอนนี้ ฉันเป็นเศรษฐีเงินล้าน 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 ด้วยความรู้สึกแบบนี้ ด้วยความรู้สึกว่าเป็นแล้ว ได้มาแล้ว เป็นอยู่แล้วในตอนนี้ นี่ไงกำลังเป็นอยู่แล้ว ด้วยห้วงอารมณ์ความรู้สึกแบบนี้เท่านั้น อย่าพูดไปเรื่อย พูดแบบท่องจำ แบบนั้นจะไม่เกิดผล แต่ต้องพูดด้วยอารมณ์ความรู้สึกว่าฉันเป็นตามประโยคนี้แล้วเรียบร้อยในตอนนี้ ฉันได้สิ่งสิ่งนี้มาแล้วเป็นไปแล้ว เป็นอยู่แล้วไง ในตอนนี้เป็นอยู่แล้ว ด้วยห้วงอารมณ์ความรู้สึกแบบนี้เท่านั้น สิ่งนั้นจึงจะเกิดผล ตัวครูนะตอนที่ครู SelfTalk ว่าฉันเป็นเศรษฐีร้อยล้าน ฉันเป็นเศรษฐีพันล้าน เป็นไปในลักษณะที่พูดไปเรื่อย ไม่เชื่อในสิ่งที่พูด ไม่รู้ทิศทางของตัวเองว่าปรารถนาสิ่งใดกันแน่ ยังไม่พอนะคะ ยังพูดไปเรื่อยอีก ไม่รู้สึกอะไรกับสิ่งที่ตัวเองพูด ก็พูดไปเรื่อย ฉันเป็นเศรษฐีร้อยล้าน ฉันเป็นเศรษฐีพันล้าน ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าความรู้สึก ไม่ ไม่มีสิ่งนี้เจือปน มีแต่ความอยากได้ มีแต่คำว่าพูดไปเรื่อย พูดไปงั้นๆ ครูเป็นแบบนั้นค่ะในอดีต วันนี้มาไขความลับให้แล้วนะคะ ว่าเราจะต้องกลมกลืนในความรู้สึกจะต้องกลมกลืน และเป็นหนึ่งเดียวกันกับประโยคที่เราพูด จะต้องกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน เป็นหนึ่งเดียวกันกับประโยคที่เราพูด แรงสั่นสะเทือนนี้แหละ จะนำพาสิ่งดีๆมาให้ ให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นกับตัวเรา ให้ตัวเราเป็นไปดั่งคำพูดที่เราพูดกับตัวเราเอง ลึกอีกสักนิดหนึ่ง ยังลึกไม่พอ รู้จักครูแล้วเอาแค่นี้ไม่พอ ลึกอีกในกรณีที่เรามีคำพูด SelfTalk มากกว่าหนึ่งประโยค แรงอย่าตก เราจะต้องรักษาอารมณ์ความรู้สึกที่มีต่อประโยคนั้นๆ รักษาเอาไว้ คงเอาไว้ให้ได้กับทุกๆประโยคที่เรากำลังพูด ในกรณีของท่านที่ SelfTalk มากกว่าหนึ่งประโยค ในประโยคที่หนึ่งเราพูดด้วยความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วเป็นที่เรียบร้อย ในประโยคที่สอง สาม สี่ก็ต้องเป็นเหมือนกันกับประโยคที่หนึ่งแรงอย่าตกเพื่อให้สิ่งสิ่งนั้นเกิดขึ้นกับตัวเราเพื่อให้เราเป็นไปดั่งคำพูด ในขณะที่เราพูด SelfTalk มีกระบวนการ ละเอียดละออมากเกิดขึ้นอยู่ในสมองของเรา เพราะคำพูดมาจากความคิดในความคิดมีภาพ เราคือมนุษย์ที่จะได้ใช้ชีวิตตามภาพตามความคิดของตัวเอง เราพูดดูเหมือนไม่มีภาพ แต่กระบวนการอันละเอียดของคำพูดจริงๆแล้วมีภาพอยู่ด้วย เพราะคำพูดมาจากความคิดในความคิดมีภาพ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ครูพูดมาเมื่อสักครู่ ล้วนเป็นกระบวนการละเอียดละออที่เกิดขึ้นในสมองของเราทั้งหมดทั้งสิ้น ในสมองของเรา ในแต่ละความคิดไม่ได้คิดเฉยๆ ทุกๆความคิดมีคลื่นความถี่ ทุกๆคลื่นความถี่นั้นไม่ได้เก็บเอาไว้กับตัวเรา แต่เป็นการส่งสัญญาณยิงเบอร์แรงขึ้นไปยังจักรวาล ยืนยันว่าสิ่งนี้แหละฉันปรารถนาให้เกิดขึ้นกับตัวฉัน เพราะฉะนั้นครูเน้นย้ำอีกทีหนึ่งว่าให้ตัวเราพูดและรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันกับคำพูด พร้อมกันนั้นก็ให้คงสภาวะนี้กับทุกๆประโยคที่เราพูดแล้วความมหัศจรรย์ในเรื่องของการ self talk จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา เพราะมนุษย์เป็นผลพวงแห่งความคิดตน ในความคิดมีภาพ ในคำพูดก็มีความคิดและมีภาพ เพราะคำพูดมาจากความคิด ครูพูดนอกเหนือไปจากนี้ไม่ได้ เพราะนี่คือกระบวนการการทำงานของกฎแรงดึงดูด ความลับความลับ จะไม่บอกสิ่งนี้ไม่ได้ปิดไลฟ์เฉยๆไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ ต้องมีสิ่งนี้ด้วยเอาไปเยอะๆ เอาไปเยอะๆ เอาไปให้หมด เอาไปให้หมด ความรู้ทั้งนั้น ฝึกด้วยนะคะ เพราะว่าตัวครูก็เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองด้วยการ self talk จริงๆ ความลับการพูด self talk ที่ครูใช้กับตัวเอง นอกเหนือจากข้อที่หนึ่ง สอง สาม ที่ครูปูทางมาเมื่อสักครู่จะเข้าสู่เทคนิคในการพูด ครูใช้วิธีการข้อที่หนึ่งก็คือเขียนประโยค self talk ใส่กระดาษแล้วติดไว้ที่หน้ากระจกโต๊ะเครื่องแป้ง เขียนไว้เลยค่ะ ครูจำได้ดี เป็นกระดาษสมุดธรรมดานี่แหละไม่ใช่กระดาษสวยๆอะไรหรอกค่ะทุกคน ข้อที่สองก็คือทุกๆตอนเช้า ครูจะพูดกับตัวเองนะตอนที่แต่งหน้าทำผมอยู่ ผู้หญิงนะทุกคนมันก็มีแต่งหน้าทำผมก่อนออกไปทำงานใช่ไหมคะณตอนที่ครูนั่งอยู่ที่โต๊ะเครื่องแป้งครูก็จะพูดประโยค self talk ที่ติดเอาไว้ที่กระจก เอาง่ายๆคือครูพูดในตอนเช้ากับตัวเอง เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ทุกๆวัน หลังจากนั้นในระหว่างวัน ครูก็พูดกับตัวเอง ครูเป็นสาวออฟฟิศที่งานยุ่งมาก งานรัดตัว เพราะอยู่ในระดับหัวหน้า แต่ครูก็หาเวลาว่างของตัวเองจนเจอ ครูพูด self talk กับตัวเอง ในตอนที่เดินทางไปดูงานระหว่างการเดินทางไปทำงานและกลับจากทำงาน ครูก็พูดกับตัวเอง ในระหว่างวันช่วงที่เข้าห้องน้ำครูก็หยิบจับเวลาเนี้ยมาฝึกกับตัวเอง ช่วงเวลาทองที่สุดก็คือช่วงเวลาพักกลางวัน เป็นหนึ่งชั่วโมงทองคำสำหรับครู ครูใช้ในการฝึกกับตัวเอง พูดด้วยอารมณ์ความรู้สึกที่เป็นหนึ่งเดียวกันในระหว่างวันเนี่ยท่านไหนที่ทำงานโดยเฉพาะหนุ่มสาวออฟฟิศเต็มที่กับงานที่เราทำเต็มที่ค่ะ เพราะเขาจ้างเรามาทำงานเราก็เต็มที่กับงาน เต็มที่กับทีมของเรา หาเวลาว่างให้เจอช่วงไหนบ้าง เอาช่วงเวลานั้นแหละมาพูดกับตัวเอง ในประโยคที่เราเตรียมเอาไว้ ในบางท่านที่คิดว่างานเยอะมากต้องทำงานตลอดเวลา ไม่มีเวลาว่างเลย ครูตอบให้ตรงนี้นะคะว่าเป็นไปไม่ได้ เรามีเวลาแต่เพียงแค่ว่าเราไม่รู้เวลาต่างหากครูเป็นคนคนนั้นมาแล้วค่ะ คนที่ไม่รู้เวลา ครูไม่รู้เวลาแม้กระทั่งเวลาพักกลางวัน คือบริษัทเนี่ยเขาไม่ได้ใช้งานเราตลอดนะคะทุกคน เขาก็มีเวลาพักกลางวันให้กับเรา เขามีเวลาให้เราเดินไปห้องน้ำไปทำธุระส่วนตัว เขาให้อิสระกับเราในระดับหนึ่ง แต่เพียงแค่ว่าตัวเราไม่รู้เวลาต่างหากว่าเวลานี้ควรทำอะไร ครูเป็นคนคนนั้นมาแล้ว ในช่วงเวลาพักกลางวัน ควรที่จะมีความสุขในการได้ทานอาหารอร่อยๆ ครูก็เอาเวลาพักกลางวัน ไปคิดเรื่องงาน คิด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 จนทานข้าวไม่ลง เท่ากับตัวครูไม่รู้เวลา เวลาพักกลางวันก็คือเวลาทานข้าว ควรที่จะอร่อยและก็เฉลิมฉลองกับช่วงเวลานี้ แต่ครูไม่ทำ เพราะไม่รู้เวลา เวลากลับบ้าน ควรที่จะเป็นตัวของตัวเอง ครูก็ไม่รู้เวลา เอางานติดตัวมาด้วยจนถึงบ้าน ยังไม่พอแค่นั้น ก่อนนอนก็ยังคิดถึงเรื่องงาน เหมือนทำงานอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เท่ากับเราไม่รู้เวลา ว่าเวลาไหนควรทำอะไรต่างหาก ในท่านที่ inbox หาครูว่าไม่มีเวลา ไม่มีเวลา คิดถึงเรื่องงานตลอดเวลา ตลอดเวลา จริงๆไม่ใช่ เรามีเวลาเหมือนกัน แต่เราไม่รู้เวลาต่างหากว่าเวลาไหนควรทำอะไร จัดแจงชีวิตตัวเองใหม่เสียตั้งแต่วันนี้ ครูคนนั้นในอดีตก็จัดแจงชีวิตของตัวเองใหม่เหมือนกัน จึงมีครูวันนี้ไม่เหมือนเดิมโดยสิ้นเชิง ครูจัดแจงใหม่หมดจริงๆค่ะ ช่วงเวลาพักกลางวันพักกลางวันจริงๆ เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆก็คือในท่านที่มองว่าตัวเองไม่ค่อยมีเวลาฝึกจริงๆเรามี แต่บางท่านมีเยอะกว่าครูซะอีก แต่เพียงแค่ว่าเราไม่รู้เวลาว่าเวลานี้ควรเป็นเวลาฝึกเท่านั้นเอง โอเคไหมคะ จะได้ไม่เหมือนครูในอดีตที่ผ่านมานะคะ มีร่องตรงหน้าผากนะคะ เป็นร่องริ้วรอย ตั้งแต่อายุยังน้อย เพราะใช้ชีวิตแบบตึงเครียด ต้องขมวดคิ้วขนาดไหนคะ จึงจะมีร่องขนาดนั้นได้นั่นแหละคือตัวครูในอดีต จึงมาบอกทุกคนในวันนี้ว่าอย่าเป็นแบบนั้นนะคะทุกคน จงไปในทิศทางใหม่ที่ไฉไลและพุ่งไปในเส้นทางนั้น อย่าไปในทิศทางนี้เหมือนครูในอดีตที่ผ่านมา ลองผิดลองถูกลองผิดลองถูกกว่าจะตกผลึกมาได้ ก็ใช้เวลาหลายปี แต่จงไปในเส้นทางนี้ เส้นทางที่มีแสงสว่างไปในเส้นทางนี้ เพราะวันนี้ครูมาบอกหมดสิ้นแล้วในเรื่องของการพูด self talk ครูสรุปให้วันนี้นะคะ ในส่วนของการ self talk เนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราด้วยคำพูดได้จริงๆ แต่เราจะต้องเป็นไปตามสิ่งที่ครูสอนมาในไลฟ์วันนี้จะต้องเป็นไปตามกระบวนการนี้ แล้วเราจะเปลี่ยนไปตามคำพูดของเราจริงๆ เราจะได้ใช้ชีวิตตามคำพูดของเราจริงๆ เพราะคำพูดมาจากความคิด ในความคิดมีภาพ ในความคิดมีสิ่งที่ละเอียดอ่อนเยอะแยะมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือการส่งคลื่นความถี่ขึ้นไปยังจักรวาล แล้วเราจะได้รับการตอบรับให้ตัวเราได้เป็นไปดั่งคำพูดจริงๆ เพราะฉะนั้นปรารถนาที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่คนมั่งคั่งในรูปแบบไหน ให้ร่างประโยคนั้นขึ้นมา แล้วใช้พูดกับตัวเองพูดซ้ำๆซ้ำๆด้วยอารมณ์ความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันกับประโยคนั้น ด้วยความเชื่อว่าตัวฉันเป็นไปดั่งคำพูดแน่ๆ แล้วเราจะเป็นตามนั้นจริงๆ การ self talk ให้ได้ผลไม่ใช่การพูดพูดพูดอย่างเดียว แต่ต้องควบคู่กับการลงมือทำครูตกผลึกมาจากสิ่งที่ครูฝึกฝนมานะคะ หลายท่านไม่ได้ผลเพราะว่าพูดอย่างเดียว ไร้ซึ่งการลงมือทำณตอนนั้นตอนที่ครูฝึกฝน ครูพูด self talk บวกการลงมือทำนี่คือสูตรลับในวันนี้จึงจะได้ผลในท่านที่พูดมานานแล้วไม่เห็นจะได้ผลสักที เพราะขาดข้อนี้การลงมือทำปีใหม่นี้ชัดเจนกับชีวิตของตัวเองโอเคยอดเยี่ยมค่ะถ้าทิศทางของชีวิตเราเรายังไม่ชัดเจนจักรวาลก็ไม่ชัดเจนกับเรานะคะเพราะว่าสิทธิอำนาจเราได้รับกันมาแล้วทุกคนชีวิตของตัวเราจะเป็นไปในทิศทางไหนเราสามารถกำหนดได้เพราะเราได้รับสิทธิอำนาจกันมาแล้วทุกคนอำนาจก็คือความคิดทุกความคิดกลายเป็นจริงอำนาจนี้มหาศาลยิ่งนักเราสามารถที่จะทำให้ความคิดของเรากลายเป็นจริงได้แบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยประโยคที่เราพูดออกมานั่นก็คือการ self talk การ self talk เป็นมากกว่าการ self talk เพราะผ่านกระบวนการความคิดมาแล้วเห็นไหมคะครูพูดเหมือนซ้ำๆวนๆเพราะเป็นกระบวนการครูพูดเป็นอื่นใดไปไม่ได้จริงๆเพราะฉะนั้นเราจึงต้องชัดเจนว่าโอเคฉันปรารถนาที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรกันแน่นะในชีวิตนั่นแหละทุกคนเป็นแบบนั้น <laughs> จะมาปิดไลฟ์แค่นี้ไม่ได้ครูขอให้ความรู้อีกสักนิดหนึ่งเป็นความรู้ที่ครูอยากจะให้ในเรื่องของพลังงานตัวเราทุกคนคือมนุษย์ที่อาศัยอยู่ในโลกใบนี้ในโลกใบนี้ในจักรวาลแห่งนี้ทุกสิ่งทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยพลังงานการใช้ชีวิตของเราเนี่ยให้หยิบจับสิ่งที่มีพลังงานสูงๆมาเกื้อหนุนตัวเราให้เรามีพลังงานสูงยิ่งขึ้นเพื่อนๆหลายท่านถามครูว่าครูใส่เสื้อ สีสันสดใสใส่เสื้อลายดอกไม้มีนัยยะอะไรแฝงอยู่หรือไม่ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดอย่างแรกเลยก็คือครูชอบจะสังเกตได้ว่าเสื้อผ้าของครูน้อยมากนะคะที่ไม่มีดอกไม้ <laughs> แบบนี้ก็มีแต่มีน้อยกว่าที่เป็นลายดอกไม้เพราะส่วนหนึ่งก็คือครูชอบอย่างที่สองเสื้อผ้าลายดอกไม้เขาก็มีพลังงานในตัวของเขาทุกสิ่งทุกอย่างมีพลังงานในตัวทั้งสิ้นหยิบจับสิ่งที่มีพลังงานสูงๆนะคะเข้ามาในชีวิตของเราเพื่อให้พลังงานเหล่านี้เกื้อหนุนเราให้มีพลังงานสูงขึ้นอันนี้คือความลับในการยกระดับพลังงานของเราแบบง่ายในส่วนของผู้คนท่านไหนที่มีพลังงานดีๆอยู่ด้วยแล้วยิ้มอยู่ด้วยแล้วมีความสุขนำพาตัวเองไปอยู่กับท่านท่านนั้นแล้วพลังงานของเราเนี่ยจะยกขึ้นเพราะพลังงานเนี่ยเป็นสิ่งที่ส่งต่อกันได้เป็นแบบนั้นค่ะอีกเรื่องหนึ่งที่ครูจะให้ความรู้ก็คือชื่อที่เราใช้แทนตัวของเราเองในแพลตฟอร์มต่างๆอย่างเช่น Facebook YouTube เป็นต้นแล้วก็รูปโปรไฟล์ที่เราใช้แทนตัวของเราเองถ้าเป็นชื่อในท่านที่ใช้นามแฝงครูแนะนำว่าให้ใช้ชื่อที่เป็นประโยคดีๆเพราะสิ่งนี้ก็คือพลังงานที่แทนตัวของเรานะคะแล้วก็รูปโปรไฟล์ให้ใช้รูปดีๆพลังงานดีๆเพราะสิ่งนี้ก็คือตัวแทนของตัวเราผู้คนมากมายที่เห็น เราเขาจะเรียกเราตามชื่อนั้น เขาจะเห็นเราตามความถี่ของภาพนั้น ปรารถนาให้ผู้คนเห็นชื่อของเราในความถี่ระดับล่าง หรือระดับบนเลือกได้เลย ปรารถนาให้ผู้คนเห็นรูปโปรไฟล์ของเราเป็นรูประดับล่าง หรือระดับบนเราเลือกได้เลย ครูแนะนำให้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง สิ่งที่มีพลังงานสูงๆให้กับตัวเอง เพื่อเกื้อหนุนตัวเรา ในท่านที่ตั้งชื่อ Facebook เป็นนามแฝงและเป็นประโยคลบๆ ลองตัดสินใจอีกสักนิดนึงเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิม เพราะเราจะเป็นไปตามคำนั้นเลยค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เราพิมพ์ตั้งชื่อ Facebook เราไม่ได้พิมพ์เฉยๆนะคะ ทุกคนมาจากความคิดไงคะในความคิดมีภาพในภาพต่างๆนานาเราจะเป็นไปตามนั้นและมีแรงสั่นสะเทือนส่งขึ้นไป ส่วนท่านที่ใช้ชื่อตัวเองก็ใช้ได้เลยค่ะ แต่รูปโปรไฟล์เนี่ยขอให้เป็นรูปแบบยิ้มแย้มแจ่มใสหน่อย ถ้าใช้รูปของตัวเอง แต่ถ้าใช้รูปอื่นๆ ขอให้เป็นรูปพลังงานดีๆ เพราะที่ครูเคยเจอมาบ่อยๆ เลยก็คือเป็นรูปการ์ตูนนั่งเศร้าอยู่ บางทีก็การ์ตูนร้องไห้ ลองหยิบจับพลังงานสูงๆมอบให้กับชีวิตของตัวเองบ้าง อีกอย่างหนึ่งที่ครูเห็นก็คือผู้หญิงหันหลัง ถ้าดูไปแล้วให้ความรู้สึกเหงาเปล่าเปลี่ยว โดดเดี่ยว อะไรประมาณนี้ค่ะ พยายามหลีกเลี่ยง แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงโปรไฟล์ที่แบบดำอะค่ะ เป็นสีดำเฉยๆ คือเหมือนไว้อาลัยอะไรเงี้ย ท่านที่ครูรู้จักเนี่ยโปรไฟล์เป็นสีดำเลย เหมือนไว้อาลัยให้กับชีวิตตัวเอง เขาว่าอย่างนั้นซึ่งครูฟังแล้วก็ อืม มัน มันไม่ขนาดนั้นมั้ง คือชีวิตของเรามันต้องไปต่อได้สิ เข้าใจไหมทุกคน เพราะฉะนั้นแชร์กันก่อนที่จะปิดไลฟ์ในวันนี้นะ ให้เป็นความรู้เพิ่มเติมนะคะ นำไปเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองใหม่ให้เป็นคนใหม่ที่ใช้ไรกว่าเดิม